วันนี้มาพบกับโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ โดยมีหลักการเพิ่มเข้าและตัดออก โดยมีโจทย์ว่าจงหาจำนวนวิธีในการนำลูกอม 20 ลูก ที่เหมือนกันใส่ในถุง 3 ถุง ที่ต่างกัน โดยถุงที่ 1 ต้องมีลูกอมอย่างน้อย 1 ลูก แต่ไม่เกิน 3 ลูก วิธีการคิด วิธีทำ ให้ U เป็นเซตของวิธีการนำลูกอม 20 ลูก ที่เหมือนกัน ใส่ในถุง 3 ถุง ที่ต่างกัน โดยถุงที่ 1 ต้องมีลูกอมอย่างน้อย 1 ลูก ต่อไปให้ A เป็นเซตของวิธีการนำลูกอม 20 ลูก ที่เหมือนกัน ใส่ในถุง 3 ถุง ที่ต่างกัน โดยถุงที่ 1 ต้องมีลูกอมมากกว่า 3 ลูก ฉะนั้น A complement ก็คือเซตของวิธีการนำลูกอม 20 ลูก ที่เหมือนกัน ใส่ในถุง ที่ต่างกัน โดยถุงที่ 1 ต้องมีลูกอม ต้องมีลูกอม อย่างน้อย 1 ลูก แต่ไม่เกิน 3 ลูก จะได้ สมาชิกของ A complement เท่ากับสมาชิกของ U ลบด้วยสมาชิกของ A ดังนั้นจะได้ โดยที่ถุงที่ 1 เนี่ยต้องมีลูกอมอย่างน้อย 1 ถุง ดังนั้นมันจะเหลือจาก 20 มันจะเหลือ 19 บวกด้วย 2 ส่วนด้วย 2 ลบด้วย โดยถุงที่ 1 ต้องมีลูกอมมากกว่า 3 ถุง ดังนั้น 19 ลบ 3 จะเหลือ 16 บวก 2 ส่วนด้วย 2 ต่อไปจะได้เป็น 19 บวก 2 เป็น 21 ส่วน 2 ลบด้วย 16 บวก 2 เป็น 18 ส่วนด้วย 2 ต่อไปจะได้เป็น 21 แฟกส่วนด้วย 2 แฟก 19 แฟกลบด้วย 18 แฟกส่วนด้วย 2 แฟก 16 แฟกจะได้เป็น 21 คูณ 20 คูณ 19 แฟกส่วนด้วย 2 แฟก 19 แฟกลบด้วย 18 คูณ 17 คูณด้วย 16 แฟกส่วนด้วย 2 แฟก 16 แฟก จะเห็นได้ว่า 19 แฟกตัด 19 แฟกได้ แล้วก็ 2 แฟกตัด 20 ได้เป็น 10 16 แฟกกับ 16 แฟก 2 แฟกหาร 18 ได้ 9 ต่อไป 21 คูณ 10 จะได้เป็น 210 ลบด้วย 9 คูณ 17 จะได้เป็น 153 210 ลบ 153 จะได้เป็น 57 วิธี จะเห็นได้ว่าวิธีการของหลักการเพิ่มเข้าและตัดออก จะได้คำตอบเป็น 57 วิธีนะคะ ต่อไปเราจะมาดูฟังก์ชันก่อกำเนิดโดยมีโจทย์ปัญหาเดียวกัน เรามาหาวิธีคำตอบว่ามันจะได้เท่าไหร่นะคะ วิธีทำให้จำนวนลูกอมในถุงทั้ง 3 ถุงเท่ากับ x 1 x 2 และ x 3 ตามลำดับ ต่อไปจะได้ว่า x 1 บวกด้วย x 2 บวกด้วย x 3 จะเท่ากับ 20 ก็คือจำนวนของลูกอมทั้งหมด โดยมีเงื่อนไขว่า โดยมีเงื่อนไขว่า x 1 มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เราสามารถสร้างฟังก์ชันก่อกำเนิด ได้ดังนี้ จะได้ว่า f x เท่ากับ x บวกด้วย x กำลังสอง บวกด้วย x กำลังสาม คูณด้วย 1 บวกด้วย x บวก x กำลังสอง บวกไปจนถึง ซึ่งมีจำนวนหลายจำนวน ทั้งหมดของก้อนนี้ ยกกำลังสอง จะเท่ากับ x บวก x กำลังสอง บวก x กำลังสาม คูณอยู่กับเศษ 1 ส่วนด้วย 1 ลบ x ทั้งหมด ยกกำลังสองค่ะ ต่อไปจะได้ว่า x บวกด้วย x กำลังสอง บวก x กำลังสาม คูณด้วย 1 ลบ x ทั้งหมดยกกำลังลบสอง ต่อไปจะได้เป็น x บวก x กำลังสอง บวก x กำลังสาม จะเห็นได้ว่าจะเอาก้อนนี้เนี่ยแปลงเป็น summation จาก k เท่ากับ 0 จนถึง infinity คูณอยู่กับ k บวก 1 1 คูณอยู่กับ x กำลัง k จะเท่ากับ 19 บวก 1 1 บวกกับ 18 บวก 1 1 บวกกับ 17 บวก 1 1 ต่อไป 19 บวก 1 เป็น 20 1 บวกด้วย 18 บวก 1 เป็น 19 1 และ 17 บวก 1 เป็น 18 1 ต่อไปเราจะเอาแค่ส่วนของด้านบนเนี่ยมาบวกกัน เพราะว่าส่วนของด้านล่างเนี่ยมีส่วนเป็น 1 จะเท่ากันอยู่แล้ว จะได้เป็น 20 บวกด้วย 19 บวกด้วย 18 จะเท่ากับ 20 บวก 19 เป็น 39 บวกอีก 18 จะได้เป็น 57 วิธี เรามาสรุปคำตอบกัน ดังนั้นจำนวนวิธีในการนำลูกอม 20 ลูก ที่เหมือนกัน ใส่ในกล่อง ขอโทษค่ะ ใส่ในถุง 3 ถุง ที่ต่างกัน โดยถุงที่ 1 ต้องมีลูกอม อย่างน้อย 1 ลูก แต่ไม่เกิน 3 ลูก เท่ากับ 57 วิธี เราจะเห็นได้ว่า จะใช้หลักการเพิ่มเข้าและตัดออกและฟังก์ชันก่อกำเนิด ผ่านกระบวนการทุกอย่างจะได้คำตอบเป็น 57 วิธีเท่ากันค่ะ